การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอด Line ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนามังกรในช่วงจังหวะของเดือนกันยายนยังมีเหตุที่จะต้องระมัดระวังตัวนะครับ ในเรื่องของความเจ็บป่วย และก็อ่าเรื่องของเจ็บป่วยจากตัวเองนะเคราะห์จากภายนอกนะครับ ที่จะมีเข้ามาถึงดวงถึงชะตาตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้เลยนะ ปกติมังกรเนี่ยนะครับ จะเป็นอะไรที่ในบางกลุ่มบุคคลนะ ก็จะเป็นมังกรในลักษณะที่ทำอะไรเร็วๆนะ จะต้องระมัดระวังหน่อย บางทีลื่นสะดุดขาตัวเองเงี้ยนะครับ ลื่นล้มภายในบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับ เส้นทางการสัญจรการเดินทางอะไรต่างๆนะ ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังบางทีมีเกณฑ์มีเหตุที่จะต้องเดินทางนะในสถานที่ที่ใหม่ๆนะครับ ที่ตัวเรานั้นไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินนะ ถ้าไม่คุ้นชินเนี่ยอาจจะต้องหาคนติดตามไปด้วยนะครับ คนเดินทางร่วมไปด้วยนะ ก็จะมาช่วยเหลือตัวเราเองได้เป็นอย่างดี อย่างถ้าดาวในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเดินทางไปท่องเที่ยวที่ใด เดินทางไปทางไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีเพื่อนร่วมทางนะ ถ้าเขาขับรถเป็นให้ขับรถแทนนะ อันนี้ก็ถือว่าอ่าช่วยตัวเราได้นะครับ มีคู่ครองมีคนรัก ก็ให้คู่ครองคนรักมาช่วยเหลือพยุงนะครับ อ่าหมายถึงขับรถไปด้วยกัน เดินทางไปด้วยกันดูแลกันไปอย่างเงี้ยนะครับ อารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับ ตลอดทั้งเดือนกันยายนนะ เพราะมันยังมีเหตุของความ อ่า มีที่มีดาวบาปเคราะห์นะครับ เกิดขึ้นจากทั้งตัวเราเองไปตกในตำแหน่งเสีย แล้วก็ อ่า เกิดขึ้นจาก อ่า ปัจจัยภายนอกเข้ามานะ เพราะนั้นจะเป็นในลักษณะสองอย่างเลยนะ คือป่วยจากตัวเราเองด้วย แล้วก็ป่วยจากการที่ได้รับผลอิทธิพลจากบาปเคราะห์ภายนอกอะเคราะห์ อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยนะครับ เบาๆนะ อ่า มีเข้ามา แต่ในเกณฑ์ที่ร้ายๆเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีข้อดีนะ บางประการอยู่นะครับ ตรงที่ว่า อ่า เห็นว่ามีดาวพระเกตมากุมลัคนานะ เห็นว่ามีดาวพระพฤหัสมาถึงดวงถึงชะตาอยู่นะครับ นั่นแสดงว่าอะไร ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดถึงแม้ว่าจะมันจะมีเพศมีภัยอะไรที่จะต้องระมัดระวังเนี่ย ถ้าเรามีสติดีนะ พระรหัสก็คุมโทษคุมภัยให้ได้ ถูกไหม นะ นั่นแสดงว่ามีบุญเก่านะ มีบุญเก่าดีๆเนี่ยนะ มา มาตาม อุปถัมภ์นะ มาตามแบบคุ้มดวงคุ้มชะตาของตัวเราอยู่ ดังนั้นเหตุเพศภัยต่างๆที่พูดมาเนี่ย แค่ระวังให้ดีให้มากเท่านั้นเองนะครับ เพศภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น มันก็จะ อ่า ป้องกันทันได้นะ อ่า อย่างสมมติจะมีเหตุอะไรมาปุ๊บ เรามีสติถูกไหม พอเรามีสติแบบพระพฤหัสปุ๊บ เบรกทัน อืม มีความยับยั้งชั่งใจเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มีหลักเหตุผลขึ้นมา อ่า เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างมันจะแก้ได้ด้วยตัวของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นพระข้อต่างๆที่พูดมาแค่เตือนให้ระวังนะ อ่า ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องวิตกกังวลใจใดๆไปทั้งสิ้นนะครับ ที่ในภาวะที่อารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ มันมีเกณฑ์ของดาวว่าพักฟื้นด้วยนะ พอมีเกณฑ์ของดาวพักฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันยังระบาดอยู่นะครับอืมเราก็ดูแลตัวเอง เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องมีการมาตรวจมีการมาพักฟื้น ดังนั้นนะครับในเดือนกันยายนนะเตือนไปในเรื่องของเพศภัยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานานะครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งแล้ว นี่พอมาดูในเรื่องของเนื้องานนะ เนื้องานต่างๆนะครับในเดือนนี้นะครับก็จะมีอุปสรรคมากหน่อยนะอย่างสมมุติ อยากจะเจรจาอยากจะไปสัมภาษณ์งานอยากจะไปติดต่อธุรกิจนะบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องไปหลายๆเที่ยวหน่อยนะเพราะถ้าไปเที่ยวเดียวไปรอบเดียวเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยอ่าเหมือน ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะนะยังไม่ช่วงจังหวะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะที่จะแบบฟลุกไปคุยทีเดียวแล้วผ่านเสนองานในที่ประชุมทีเดียวแล้วผ่าน นะยังไม่ใช่จังหวะนั้นนะแล้วก็จะเป็นว่าเสนองานไปครั้งแรก แนวงานเป็นแบบนี้ กลับมาทบทวนใหม่กลับมาคิดใหม่นะหมายถึงว่าเขาสั่งเราอะนะกลับมาคิดใหม่กลับมาทบทวนใหม่เอาไปเสนอใหม่ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับและมันจะถึงได้ผลสำเร็จดีนะกลับเข้ามาตลอดทั้งเดือนผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงเมตตาดีอยู่แหละนะครับก็ยังให้โอกาสอยู่เรื่อยๆนะว่าเข้าไปคุยเข้าไปเสนองานอะไรแบบนี้นะครับแต่มันต้องไปหลายๆเที่ยวหน่อยนะครับไม่ใช่ผลงานทีเดียวคิดอย่างเดียวแล้วมันจะได้นะในเดือนเดือนนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบไปทำ รื้องานเก่าๆนะครับรื้องานเก่าๆที่มันยังค้างคาอยู่งานใหม่ก็เข้ามาถูกไหมงานใหม่ก็เข้ามาหนัก งานเก่าก็ต้องไปรื้องานกลับมาทำเป็นช่วงสะสางงานนะบางทีมีเกณฑ์แบบว่าจะหยุดยาวอะไรแบบนี้ในอนาคตเนี่ยนะครับเป็นช่วงจังหวะสะสางงานหลายๆอย่างนะครับที่มันยังค้างคาอยู่นะครับแล้วก็กระจายโปรเจกต์ออกไปนะกระจายโปรเจกต์ออกไปให้ใครทำให้บริวารทำสำหรับคนมีบริวารนะ อ่ามันจะมีช่วงพักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะมันก็จะมีเกณฑ์ว่าเตรียมงานเอาไว้ก่อนกระจายโปรเจกต์ออกไปอ่าพอให้บริวารทำปุ๊บบริวารเป็นยังไงล่ะนะครับช่วยเหลือเราได้มากไหมอ่าเดือนเดือนนี้ก็คงจะ ช่วยเหลือเราได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ย อ่าตั้งแต่ต้นเดือนเรื่อยไปจนไปปลายเดือนเลยเนี่ยนะครับก็เป็นการที่จะต้องทำงานเองลุยเองนะครับหรือบางทีสั่งงานเองก็ต้องทำไปด้วยนะบางทีบริวารเอางานที่เราสั่งไปเนี่ยทำไม่ทันนะเราก็ต้องเข้าไปลุยเข้าไปทำเองนะครับตลอดทั้งเดือนไม่ว่าจะเป็นการใช้ อ่าเหมือนความคิดอะออกไอเดีย วางให้น้องเขาไปทำแบบนั้นแบบนี้เลยนะทำอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนแบบนั้นแบบนี้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้บางทีไม่ต้องไปออกแรงนะเป็นแบบว่าทำงานแบบสบายๆอ่ะไม่ใช่ทำงานแบบออกแรงนะที่ไปช่วยเขาเนี่ยคือช่วยสั่งเขาช่วยวางแผนให้เขาช่วยบอกเฉยๆว่าทำอะไรก่อนหนึ่ง สอง สามเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังต้องตามประคองอยู่ไปตลอดทั้งเดือนเหมือนงานมันยังปล่อยมือไม่ได้มันยังปล่อยวางหลายๆอย่างไม่ได้นะอ่าเพราะนั้นเนี่ยถือว่าบริวารก็มาช่วยช่วยแบบในลักษณะเป็นเป็นแขนเป็นขาให้นะแต่ไม่ไม่สามารถที่จะมาช่วยในลักษณะแบบว่าเจองานปุ๊บแก้ไขปัญหาหน้างานให้ได้ไม่ใช่นะยังตามติดต่อกลับเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่าบางทีเราพักฟื้นพักป่วยอย่างเงี้ยนะครับอ่ะยังจะต้องทำงานอยู่เลยนะก็จะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ ในกรณีที่ มีหุ้นส่วนร่วมกันนะฮะหุ้นส่วนการลงทุนร่วมกันหุ้นส่วนนี่แหละนะจะเป็นตัวที่มาช่วยเหลือเราได้ในหลายๆประการซะมากกว่านะครับอย่างบางคนทำงานทำงานวิจัยนะทำงานวิจัยร่วมกันกับทีมนะทีมช่วย นะคนที่ทำงานร่วมกันช่วยนะครับทำงานในลักษณะเป็นคู่หูกันนะครับมีโปรเจกต์ร่วมกันอ่ะเดือนนี้ถือว่าคู่นะหรือว่าคู่ธุรกิจคู่โปรเจกต์นะครับจะมาช่วยเหลืองานได้เต็มที่มากกว่าบริวารนะอ่าก็ถือว่ายังมีข้อดีอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีเคราะห์เข้ามาหลายๆรูปแบบหลายๆทางแต่ก็ยังมีข้อดี ต่างๆนะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวเราได้นะครับเดือนนี้แนะนำนะถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับสวดมนต์ภาวนารักษาศีลแต่เน้นปฏิบัติธรรมนิดหนึ่งนะบางทีอยู่ที่บ้านนะไม่ต้องไปไหนนะอ่าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องพระอยู่ที่ห้องนอนอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชานะศาสนาใดก็ได้แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะก็จะมีเหมือนแบบว่าเหมือน มีเรื่องดีๆนะครับโคจรกลับเข้ามาให้กับดวงชะตานะเป็นเดือนที่เหมือนว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีปฏิบัติธรรมดีแล้วพอพอไปขอพรอะไรเงี้ยให้เขามาคุ้มดวงคุ้มชะตาให้เขามาช่วยเหลือในสิ่งที่ติดขัดก็จะได้รับพรอันประเสริฐนะครับเหมือนเทวดายื่นมือมาช่วยนะรอบข้างไม่มีใครช่วยก็ไม่เป็นไรเทวดายื่นมือมาช่วยนะครับอ่าก็ถือว่ามีเรื่องดีในลักษณะแบบนี้เข้ามานั่นเองเรื่องของภาวะการเงิน ก็ถือว่ามีรายจ่ายนะยังเป็นช่วงจังหวะที่มีรายจ่ายอยู่เป็นเนืองๆนะครับมีรายจ่ายอยู่เป็นเนืองๆไม่ว่าจะจ่ายจากให้ครอบครัวดูแลครอบครัวซื้อของเข้าบ้านซื้อของใช้เข้าบ้านจ่ายเพื่อซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่างที่มันสึกหรอแบบนี้นะครับอาจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ก็จะมีรายจ่ายแบบนี้นะครับตลอดทั้งเดือนด้วยแต่รายรับนะครับก็ยังคงมีเข้ามาตามปกตินะยังไม่มีปัญหาอะไรรายรับยังเดินหน้าอยู่นะยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ในส่วนของพระเคราะห์เนี่ยนะครับที่มันจะเกิดขึ้นจากตัวเราแล้วนะนะเมื่อกี้พูดถึงบริวารไปบริวารเองพอได้รับภาวะงานหนักๆนะบางทีก็ มีโอกาสนะครับมีเกณฑ์นะที่จะเครียดได้นะครับรวมถึงว่าเจ็บป่วยได้ถ้าเป็นลูกน้องเนี่ยโอเคเครียดหรือว่าเจ็บป่วยติดเชื้อนะเราก็ต้องระวังระแวงกันเองอ่ะตัวเราลูกน้องลูกน้องตัวเราอย่างเงี้ยนะครับระแวงกันเองอ่าก็ต้องดูแลกันให้มากนะครับหรือว่ากลับมาบ้านแล้วเนี่ยนะกลับมาบ้านปุ๊บบางคนมีบุตรมีหลานนะครับก็ต้องอ่าระมัดระวังด้วยนะครับว่าในเรื่องของเกิดเคราะห์เกิด อะไรเงี้ยเด็กๆเนี่ยนะครับเดินชนนู่นชนนี่ภายในบ้านนะครับ เจ็บตัวต้องเสียค่ารักษานะครับเสียความรู้สึกอีกนะเบาๆนะไม่ไม่ได้ถึงว่าร้ายแรงอะไรออกไปนะครับ มาดูในภาวะของหัวหน้างานกันบ้างนะครับ ทางด้านของหัวหน้างานเนี่ยมองว่ายังไงก็มาร่วมกันแก้ไขปัญหาอยู่แล้วแหละนะคงไม่ได้ทอดทิ้งอะไรกันไปนะครับแต่ถือว่ามา เป็นดาวลักษณะแบบ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันอะนะครับเพื่อให้ทีมรอดนะอันนี้ก็ถือว่ายังมีข้อดีนะครับในส่วนส่วนนี้เข้ามาอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเรื่องของความรักความรักเดือนนี้ถือว่าดีนะ อ่าดีในลักษณะว่าเอามาจะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมาคอยช่วยเหลือมาคอยผูกพันมาคอยดูแลเรา นะครับอ่าเป็นเป็นเรื่องดีแต่บางทีในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเราอ่ะมันไปจับ จับเรื่องอื่นๆไงนะครับอ่าคนนู้นเจ็บป่วยเป็นอย่างไรสุขภาพเราเป็นอย่างไรบางทีขาดการ อะไรมิตรสัมพันธ์อ่ะขาดการแบบ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะอ่าความรู้สึกความสุข ต่างๆมันก็เลยบางทีมันดูลดน้อยถอยลงไปทั้งๆที่ความรักดีๆนะคนดีๆยื่น อ่าสิ่งดีๆกลับเข้ามาให้ในดวงชะตาแล้วนั่นเองนะครับเพราะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถือว่าทายไปในทางบวกนะครับแต่อารมณ์เรามันไม่ร่วมด้วยเท่านั้นเองนะครับคนโสดนะครับมีเกณฑ์พบคู่นะมีเกณฑ์พบคู่มีเกณฑ์พบเจอคนรักกระทันหันนะแต่บางทีเดือนนี้อาจจะไม่ถูกใจนะครับยังไม่ถูกไม่ใช่สเปกอะนะครับแต่พอคบกันไปนานๆนะมันก็จะอืมใจอ่อนได้นะในอนาคตนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ